สิลองใส่กับบักบวบนี่นะ เก็บมาแต่ไฮ่กี้นี่ แต่สวน ป๊าด พดคักเลย คือเก่าพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลย กราบทักทายสบายดีสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย โดนๆได้พ้อกันเทื่อหนึ่งพี่น้องหลังจากห่างหายกัน สามสี่ มื้อเพราะว่าบ่าวลิดบ่ค่อยสบายพี่น้องเป็นไข้ ก็เลยแบบ ตอนนี้คือบ่มีอาหารกิน โดนแล้วบ่ได้กินอาหารป่าพี่น้องก็เลยไปหาลัดนกตอนเช้า อยู่แคมป์ไร่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากกินอาหารแล้ว แล้วก็ติดตามพร้อมกันพี่น้องว่าเราสิได้กินหรือบ่พี่น้อง <laughs> ติดตามพร้อมกัน ไป หาดักนกกินนั่นน่ะหมากไม้พี่น้อง ตอนเช้านี่นะ หมากไม้ว่าดอกไม้ กินนี่น่ะเห็นกระเล็นอยู่นี่พี่น้องตัวหนึ่ง แม่นกินนั่นน่ะหมากไม้กับ นกกระจุก จะเป็นเขาทางใดเลยเพราะว่าต้นไม้มันรกขนาด โอ้มันลงอยู่หลุมเลย ดักมันก่อน ได้ดักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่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 กระเล่นกระเล่นกระเล่น มันแล่นลงมา หับบาดเดียว โอ้ เสียงนกนะ จักนกอิหยัง ยิงนกกระจุกก่อนมานี่ นกหัวจุกนกหัวจุกมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิไปหรือบ่มันสิบินหรือบ่ ได้ดักแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ได้สองโตแล้วกระเล่นแล้วก็นกกระจุก นกหัวจุก หมู่มันบินไปเลย นั่งเฝ้านกอยู่นี่อีกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมันบินทางเทิงนะ สามโตนก คอยซอกหาบ่เห็น ท่ามันก่อน นั่งเฝ้าอยู่นี่ก่อนมันสิมาอีกหรือบ่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเสียดายตัวกระแตกี้นี่ นี่นี่นี่มันมันมาทางพี่ บ่าวลิดนำบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเมาแต่แนมทางเทิง มันแล่นเข้าไปพุ่นเลย กระแตเด้อบ่แม่นกระเล่นเด้พี่น้องเอ้ย กระแตแบบมันคือกระหอกนี่แหละ โอ้เสียดายเลย เมาแต่เบิ่งนกทางเทิงนะ หลุดไปได้เฉย ได้กระเล่นอีกแล้วพี่น้อง สองตัวเลย กระเล่นโตที่สอง อ่ะได้กินแล้วเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีกระเล่นสองตัวมีนกตัวหนึ่ง แต่บ่ฮู้เฮาสิมาอีกหรือบ่โอ้เสียดายนะ เสียดายนะน่ากระแตพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่คักอีหลี กระเล่นกินหมากไม้ ช่วงนี้หมากไม้สุกหลายเด้ เช้ามื้อนี้เฮาก็เฮาก็ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยได้สองตัวกระเล่นแล้วก็นกตัวหนึ่ง แต่ว่านกสวยๆนี่มันออกไปแล้วพี่น้อง มันบ่กินนะหมากไม้ มันกินแบบตอนเช้าๆห้าโมงหกโมงปานนั้นมันเข้า กกไม้แถวนี้รกเอทางเทิงพี่น้อง เสือกอันน่ะเครือหลายเลย แดดออกแดดแรงคือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้แดดแรงเด้อพี่น้องเอ้ย กลางคืนน่ะอากาศหนาวเดะเย็น แต่ว่ากลางวันนี่ แดดสุดจัดเลย เอ้าพี่น้องเอ้ยการหาลัดของเราก็ ออกมาแล้ว บ่ได้หยัง ได้แต่สามตัวหั้นแหละ โอ้เสียดายตัวกระแตกี้นี่ เพราะว่านกมันก็ออกไปแล้ว มันสวยๆแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องอาหารการกินของเรา เห็นว่าน้อยแต่ก็ภูมิใจได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้กินอาหารป่า โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ สิลองใส่กับบักบวบนี่นะเก็บมาแต่ไร่กี้นี่แต่สวน สองหน่วย มันจะเข้ากันหรือบ่ ครั้งแรกได้ลองเมนูใส่กับบักบวบนี่นะ จะเป็นแบบใดพี่น้องหน้าตาของมัน ได้คั่วเรียบร้อยพี่น้อง สามโต กำลังสิปอกอันน่ะ หมากอันน่ะหมากบวบนี่ เปลือกมัน ก็ใส่นำกัน บ่ฮู้ว่าจะแซ่บหรือบ่พี่น้องเราเคยเคยลองได้นี่ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บส่ำใด นี่พี่น้อง เฮาก็ได้ปอกอันน่ะเปลือกของ หมากบวบแหละ ทั้งกะเล่นเฮาก็ตัดเป็นตอนเป็นตอนเลยนี่ ผสมใส่กัน ยังบ่ทันได้แกงพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าเฮาบ่ใส่น้ำได้นี่ อันน่ะน้ำมันมีบ่อน โต หมากบวบนี่นะ ถ้าเฮาใส่น้ำน้อยเดียวนี่น้ำมันจะเหลือเลย น้ำมันหลายอยู่แล้วพี่น้อง นี่ เบิ่งเอานี่ นี่ น้ำมันอยู่นำหมากบวบนี่แหล้ว แล้วก็เฮาสิกองไฟคือเก่าพี่น้อง ได้ต้มได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ยป๊าด เบิ่งหน้าตาของมันก็คือสิแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้สุกเด้อนี่ พดแล้วพดแล้ว กะเล่นนกหัวจุกนกบวบป่นใส่กัน ลองวิธีนี้ก่อน ผู้ใดเคยกินเมนูนี้แม่นบอกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เบิ่ง แม่นบอกมาโลดผู้ใดเคยกินมาก่อน ป๊าดพดคักเลย น้อยหนึ่งเฮาบ่ได้ใส่ได้น้ำพี่น้องเอ้ย มันมีน้ำอยู่น้ำอันนั้นมักบวบแล้ว น้อยหนึ่งก็บ่ได้ใส่น้ำเลย เอ้าสิสุกแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอ้าสุกแล้วได้พี่น้องเอ้ย อาหารอยู่ป่าอืมดีใจ ได้กินอาหารแซ่บเลยมื้อนี้ สี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้กินอาหารแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอาเอาแล้วได้พี่น้องเอ้ยป๊าดนี่ แต่ว่า เฮาแกงนะบ่อนถ้วยมันจะบ่คักบ่ได้ อืม ปอโต ฮ้อนเด้อ นี่ อืม อืม มีแบบหวานหวานหวานอะนะ มักบวบพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เบิง พี่น้องเลย แซ่บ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่มีคำสิเว้าคำว่าแซ่บ อืม อืม กินนกก็แซ่บ กินเล่นก็แซ่บกินมักบวบก็แซ่บ อืม อืมข้าวเหนียว อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ อืมตักอีกพี่น้องเอ้ย เอาคำใหญ่ๆเลย สิเอาตัวใดแต่บัดนี้ อุ้ยมันใหญ่โพด แม่ คือเก่าพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลย อืม จ้างให้เบิดก็บ่เบิดพี่น้อง มันหลายโพด ปาโตแดดมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แดดนี่นะ กินแนวใดก็บ่หมดพี่น้องเอ้ยนี่ กินแนวใดก็บ่หมดนี่ อ๋อ ความแซ่บ มันขนาดนี้ มีความมันพร้อม อิ่มแหละ ข้าวเหนียวก็ยังหลายเลยนี่ คำว่าอิ่มจักสิว่าแนวใดพี่น้อง สมกับใจอยากที่ว่าด้นแล้วบ่ได้กินอาหารป่าพี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็เพิ่งมีเน็ต มีเน็ตน่ะปล่อยคลิปก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่เก่าเนาะโอ้ย บ่มีบัตรบ่มีเงินจะซื้อบัตรซ้ำเดี๋ยวนี้ก็ขอเงินอายแสนกีบ ร้อยบาท เออสองร้อย สองร้อยบาท เพิ่นให้ อายอยู่บ้านข้อยนี่แหละ ต้องขอขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยที่ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่ๆแม่ๆทุกคน กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ พอให้บ่าวลิดมีกำลังใจพี่น้องสิเฮ็ดคลิปต่อไป เห็นยอดวิวตกแล้วโอ้ยท้อขนาดพี่น้องเอ้ย เลยแบบ จน บ่กล้าเฮ็ดเฮ็ดคลิปเลย จนขี้คร้านพี่น้องเอ้ยเบิ่งยอดวิวตกหลาย เพราะว่าเราบ่สามารถสร้างรายได้ได้หั้นนะ มีแต่เสียเงินตลอดเดี๋ยวนี้นี่ เงินจะใช้ก็บ่มีก็เลยแบบท้อแฮง จั่งใดก็ขอกำลังใจนำ เอื้อยแล้วก็อ้ายทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศบ่ว่าอยู่ในประเทศพี่น้องเอ้ย ต้องให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องต้องขอขอบใจเด้อ พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็อย่าลืม เอาส่ำนี้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันคลิปหน้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย